อุ๋ม อาภาศิริ โผล่ไอจีโบชญาดา หลังดราม่าอาชิ ตามจีบหลานสาวแอลลี่ ต้องบอกเลยว่าล่าสุด อุ๋ม อาภาศิริ นั้นก็ได้โผล่ไอจีโบชญาดา หลังมีดราม่าอาชิทายาทหมื่นล้าน ตามจีบหลานสาวแอลลี่ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้น้องแอลลี่ทายาทคนเดียว ตัวพ่ออย่างอามอมรินทร์นั้นก็ได้โดนเอี่ยวดราม่าไปเต็มๆ หลังเพจดังออกมาชี้เป้า คู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว เพราะฝ่ายหญิงจับได้ว่าฝ่ายชายทักไปคุยกับหน้ากากผักขมปี จนโบชญาดาออกมาชี้แจงทันทีว่าข่าวเรื่องลูกชายจีบสาวไม่เป็นความจริง และโพสต์อีกครั้งว่าสงสารพี่อาชิกับน้องแอลลี่ อยู่ดีๆก็กลายมาเป็นข่าว ทั้งๆที่ไม่ได้คุยกัน มีคนส่งข่าวทำลายอาชิให้เสียชื่อเสียง ทำให้มีคนเขียนข่าวว่าลูกเราทั้งๆที่ไม่ใช่ความจริง เรื่องที่ผ่านมาอาชิเสียใจมากพอแล้ว อาชิยังไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย ทำไมต้องมาทำร้ายผู้ชายบริสุทธิ์ที่มีความน่ารักจริงใจให้ทุกคน ต้องบอกว่าล่าสุด อุ๋ม อาภาศิริ ซึ่งมีศักดิ์เป็นคุณอาแท้ๆของน้องแอลลี่ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีโบชญาดา หลังมีดราม่าอาชิทายาทหมื่นล้าน ตามจีบหลานสาวแอลลี่ ซึ่งงานนี้เธอก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจให้กำลังใจครอบครัวโบชญาดาอีกด้วย